ในในการตรวจรักษาเนี่ยตั้งแต่แรกเลยที่ผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยนะครับก็ ต้องการความต้องการก็คืออยากจะให้หมอเนี่ยรักษาเราและในสิ่งที่เราต้องการมันเป็นความประสงค์ของผู้ป่วย
ครับ ครับผม ครับ
แสดงว่าความประสงค์เนี่ยมันก็คือออโตโนมีนะคือมีอำนาจในการที่จะแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วเราต้องการให้โรงพยาบาลหรือคุณหมอเนี่ยรักษาเราให้หายจาก ความทุกข์ตรงนั้นนะครับส่วนทางโรงพยาบาลเองเนี่ยกับคุณหมอเนี่ยก็ก็มีเจตนาเขาเรียกว่าเจตจำนงนะในทางกฎหมายเราเรียกว่าเจตจำนงที่ที่ตรงกันระหว่างคนไข้กับกับกับคุณหมอนะที่จะรักษาไปในทิศทางเดียวกันก็คือต้องการให้ถึงเป้าหมายตรงหายจากความทุกข์ อันเนื่องจากสุขภาพเนี่ยของผู้ป่วยที่เข้ามาตั้งแต่ต้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเจตจำนงเนี่ยตรงกันเนี่ย แสดงว่าเอ่อคือ เป้าหมายในการที่จะเดินไปด้วยกันเนี่ยมันตรงกันตั้งแต่แรกแล้วเพียงแต่ว่า เอกสารที่จำเป็นจะต้องให้มีการบันทึกว่าอ๋อเวลาเดินเข้ามาแล้วเนี่ยที่หนึ่งก็คือ ยินยอมเรื่องของการให้ข้อมูลก่อนใช่ไหมเพราะว่าเวลาเข้ามาในรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการสอบถาม บัตรประชาชนที่อยู่ชื่อนามสกุล ศาสนาด้วยนะบางทีนะเพราะว่าต้องการรู้ว่าอาหารการกินเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับผมครับ
ในโรงพยาบาลต้องใช้อาหารแบบแบบไหนนะ
สำสำคัญเหมือนกันนะอาจารย์บางทีมันเป็นเรื่อง
อ่านะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นเลยเพราะเรามีกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลแล้วดังนั้นเนี่ยความยินยอมอันแรกเลยเนี่ยก่อนจะให้ข้อมูลเนี่ยมันก็คือต้องให้ความยินยอมเรื่องการให้ข้อมูลก่อนนะครับอันนี้ต้องต้องมีก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรามีการบันทึกข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่บอกว่าเอ่อเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ยต่อไปนี้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการยินยอมที่จะให้การรักษาไม่ว่าจะอยู่ ตลอดกระบวนการของการตรวจรักษาทั้งทั้งหมด อันนี้นะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของการผ่าตัดอะไรต่ออะไรมันแต่มันครอบคลุมไปแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่จะต้องทำผ่าตัดหรือทำหัตถการอะไรที่มันมีความเสี่ยงมากขึ้น
ครับผมครับ
นะครับก็อาจจะต้องขออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเพื่อจะให้แน่ใจว่าทางเลือกอันนี้เนี่ยเป็นไปตามความต้องการหรือความยินยอมของผู้ป่วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะทำให้ทำให้เกิดความมั่นใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะมีเอกสารหรือไม่มีเอกสารเนี่ยนะครับแต่พฤติกรรมเนี่ยในการที่จะแสดงความยินยอมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตลอดเวลา
ครับอาจารย์ครับ
อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเอกสารเนี่ยมันอาศัยสำหรับเป็นหลักฐานด้วย
ครับ ครับผมครับ
สำหรับที่จะมาบอกว่าถ้าเกิดมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเนี่ยคุณได้มีการยินยอมจริงนะเพราะว่ามีการลงลายมือชื่อไว้
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ
นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญว่าในการยินยอมเนี่ย ในทางการแพทย์มันไม่ใช่แค่ยินยอมเฉยๆแล้วบอกว่าได้ผลเลย
ครับอาจารย์
แต่มันต้องเป็นคำยินยอมภายหลังจากที่ได้อธิบายหรือที่เรียกว่าการบอกกล่าวแล้ว
ครับอาจารย์ครับ ใช่ไหมครับเป็นความยินยอม
นะครับ นะซึ่งในปกติแล้วเนี่ยในในการรักษาพยาบาลเนี่ย มันจะเริ่มต้นมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
นะตั้งแต่มาเวลาซักประวัติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเป็นอายุเยอะเนี่ยนะแสดงว่ามันจะต้องเอ่อมีความเสี่ยงอย่างนี้นะก็เชื่อว่านะทั้งคุณหมอและและคนไข้เนี่ยที่มาคุยกันตั้งแต่ต้นเนี่ยได้คุยกันไประดับหนึ่งแล้วนะพอคุยจากเรื่องหนึ่งไปเรื่องหนึ่งคนไข้ก็จะถามกลับมาเนี่ยนะการซักถามกันตลอดเวลาของการซักถามหรือการตรวจร่างกายเนี่ย กระบวนการเหล่านี้ เป็นการบ่งบอกถึงความ เอ่อเขาเรียกว่าความความต้องการหรือความยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ ถ้าหากว่าสมมุติว่าเกิดมีวิดีโอนะซึ่งมันมันอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าหากว่ามันมีการบันทึกภาพหรือบันทึกเสียงหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้ในระหว่างนั้นเนี่ย
ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่ามีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
ครับอาจารย์ครับ
นะครับถ้าหากว่าบอกว่าเนี่ยเราคุณจะต้องมีคุณมีอาการแบบนี้นะควรจะต้องรักษาแบบนั้นแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้ถึงแม้ว่าในรูปธรรมเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าตอนนี้เรากำลังบอกว่าผมกำลังอธิบายอยู่นะ
ครับผมครับ
นะเพื่อจะขอความยินยอมนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยพฤติการแบบนี้มันคือการอธิบายตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ ครับผม ครับอาจารย์ครับ
นะครับมันมีการอธิบายตั้งแต่ต้นแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะไปนึกเฉพาะว่าอ๋อไอ้ที่อธิบายนี่ไม่เกี่ยว
อ่า
แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าเซ็นยินยอมบอกกล่าวเนี่ยคือมันต้องมานั่งบอกว่านี่เรากำลังจะเซ็นยินยอมนะเราต้องบอกกล่าวก่อนนะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
เออมันมีตั้งแต่ต้นเลย
ครับอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คนคนไข้โต้แย้งเนี่ยประเด็นก็คือว่าแล้วเขาคนอื่นที่เป็นคนกลางจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีการพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้
ครับอาจารย์ครับ
แล้วก็พอเราบอกว่าเอาโอเคงั้นเราไปดูซิว่าในเวชระเบียนเนี่ยมันมีไหม
ครับอาจารย์
ในเวชระเบียนมันมีไหม
อืม
พอเราเวชระเบียนมาดูอ๋อเวชระเบียนมันไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นหรอก
ครับอาจารย์
ไปคุยอะไรกันบ้างเนี่ยนะเวชระเบียนคงไม่ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้ามีวิดีโอเนี่ยมันใช้ได้แต่บางทีเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่
ครับ ครับผม
ส่วนบุคคลเหมือนกันนะ
ครับ
เราจะพร้อมที่จะคนไข้เนี่ย สามารถปฏิเสธที่จะให้บันทึกข้อมูลเนี่ยได้นะ
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเขายินยอมเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องถามความยินยอมด้วยว่าถ้าหากโรงพยาบาลของเราเนี่ย
ครับ
มีการบันทึกวิดีโอระหว่างที่พูดคุยกันอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
คนไข้ยินยอมไหม
ตรงนี้เป็นข้อนะฮะที่น่า
นะครับนะครับคราวนี้ส่วนใหญ่ก็ยินยอมนะ
น่าคิดนะครับผมใช่ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ที่ผมเป็นที่ปรึกษาของสถานพยาบาลหรือคลินิกเนี่ย
ครับ
เราก็บอกว่าเราขอให้อยู่ในเอกสารเลยขอความยินยอมเลยว่า
ครับอาจารย์ ครับ
ในคลินิกของเราเนี่ยจะมีบันทึกภาพและเสียงอยู่นะเพราะฉะนั้น
ครับ คือถ้าถ้ามีวิดีโอมีภาพทุกอย่างมันจบเลยนะอาจารย์เนาะเราจะรู้ว่าทำอะไรกันบ้างไม่ทำอะไรกันบ้างถูกไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ ยกเว้นที่ที่เราไม่ควรมีวิดีโอนั่นจะเป็นเรื่องหนึ่งถูกไหมเพราะบางการตรวจส่วนตัวอันนี้เราก็เราก็ต้องทำไปได้อยู่แล้ว
ใช่ครับถ้าเป็นเรื่องเป็นส่วนตัวมากๆใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ครับผมครับอาจารย์
นะครับนะ
ครับ
นะแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่คุณชัยพูดนะว่า
ครับผม
เอ่อเรา เราเข้าสู่กระบวนการในการที่จะพูดถึงว่าอะไรที่จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการแสดงความยินยอมอันที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องรู้ว่า ในส่วนของแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า professional privilege หรือว่า therapeutic privilege ซึ่งคืออำนาจของฝ่ายที่ให้บริการหรือฝ่ายที่รักษาผู้ป่วยนะครับซึ่งอำนาจในการที่ให้เขาเนี่ยสามารถรักษาผู้ป่วยได้นั่นหมายความว่าสามารถที่จะทะลุทะลวงเนื้อหนังเขาเข้าไปในอวัยวะอะไรต่ออะไรได้แม้กระทั่งเข้าไปส่องดูอะไรในร่างกายได้เนี่ย
ครับอาจารย์
นะครับนั่นคือการ invade เข้าไปใน ในเนื้อตัวร่างกาย
ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาปกติก็เป็นข้อห้ามอยู่แล้ว
ครับผมครับ
นะครับเป็นการทำร้ายร่างกายแต่ว่าแพทย์เนี่ยมีเอกสิทธิ์นั้นเนี่ย เนื่องจากได้ license หรือได้ใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพหรือพยาบาลแทงเข็มอะไรเงี้ยนะพยาบาลก็ได้เอกสิทธิ์
ครับอาจารย์ครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับมีอำนาจในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้
ครับอาจารย์ครับ
นะเพราะฉะนั้นอำนาจเหล่านี้เนี่ยเป็นอำนาจที่หนึ่งนะอำนาจที่สองก็คือเป็นอำนาจที่สามารถจะรักษาผู้ป่วยได้เป็นอำนาจของของ
ครับ ครับอาจารย์
ของผู้ของแพทย์ของพยาบาลนะตามกฎหมายนะว่า
ของแพทย์ ครับตามกฎหมายใช่ ครับผม
เราสามารถที่จะรักษาได้อันนี้คือการประกอบวิชาชีพ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นการที่ ทั้งอำนาจในการที่จะทะลุทะลวงเข้าไปได้คือสามารถละเมิดกฎหมายอาญาได้ไม่ถือว่าเป็นละเมิดนะแต่ว่า
ครับอาจารย์ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือสามารถที่จะรักษาตามวิธีการ
ครับ ครับ
ตามมาตรฐานตามวิชาการ
ครับ
นะครับถ้าหากว่าคุณไม่รักษาเขาตามมาตรฐานตามวิชาการเนี่ยถือว่า ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้อำนาจที่ถูกต้อง
ครับอาจารย์
เท่ากับว่าคุณไม่มีอำนาจที่จะรักษาผิดจากมาตรฐานที่ควรจะเป็น
ครับ ครับ
อันนี้คืออำนาจอันที่สอง
ครับอาจารย์ครับ
ถูกไหมครับ อันที่สามก็คือว่า ในในการรักษาผู้ป่วยเนี่ย คุณทำเหมือนกับคนอื่นเขาทำหรือเปล่า
ครับอาจารย์
เขาเรียกว่า reasonable physician
ครับอาจารย์ครับอันนี้อาจารย์เน้นย้ำตอนสอนเยอะมากเลยครับ
นะก็หมายความว่า ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า reasonable people คือคนธรรมดาหรือวิญญูชน
ครับอาจารย์ ครับ
แต่ reasonable physician หมายถึงวิญญูชนของผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะของแพทย์อย่างเงี้ยนะครับแปลว่าคุณต้องเป็นคนเป็นแพทย์เหมือนกับธรรมดาเหมือนกับคนอื่นๆที่อยู่ใน status เดียวกัน
ครับผม
นะครับเช่น หมอคนนี้อยู่รักษาคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอ นะไม่ใช่อยู่โรงเรียนแพทย์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เป็น
ครับ
reasonable physician ต้องเป็นหมออีกคนหนึ่งหรือคนอื่นๆที่อยู่ในโรงพยาบาลอำเภอเหมือนกัน
ครับผม
นะอาจจะมองในแง่ว่า วิชาการสาขาเดียวกันนะแล้วก็อายุอาจจะไล่เลี่ยกันด้วยนะเป็นไปได้นะนะครับเพราะฉะนั้น
ครับอาจารย์ครับ ครับผม
reasonable physician ต้องสามารถอธิบายได้ว่าคล้ายๆกันเหมือนกันนะ
ครับอาจารย์ ครับ
นอกจากนี้เนี่ย reasonable physician อย่างเดียวอาจจะไม่พอเพราะว่า reasonable physician เนี่ยอาจจะผิดด้วยกันหมดก็ได้
ครับอาจารย์
นะครับแต่เพราะฉะนั้นมันต้องมีเขาเรียกว่า professional
ครับอาจารย์
นะ professional standard
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอาจารย์เป็นราชวิทยาลัยหรืออะไรเนี่ยที่เรา confirm ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยหรือสิ่งที่ปฏิบัติต่อผู้ป่วยเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานวิชาการที่ถูกต้องนะ
ครับ
อัปเดตแล้วนะนะครับแต่ก็ดูในบริบทของ reasonable physician ไปพร้อมๆกัน
ครับอาจารย์ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้ถึงจะมาประกอบกันเป็น
ครับ
อำนาจของผู้ให้การรักษา
ครับผมครับ
นะส่วนในอำนาจของผู้ป่วยเองก็มีนะเราต้องคำนึงด้วยนะเราจะรักษาเขาเนี่ยหรือเขาจะให้หมอรักษาเขาคำนึงสิ่งเหล่านี้ นะเขาก็จะมองในแง่สิทธิของผู้ป่วยในอีกด้านหนึ่ง
ครับ ครับอาจารย์
นะครับ อำนาจอิสระของผู้ป่วยเขาจะต้องยินยอมด้วยนะ
ยินยอม
นะครับ
นะครับ
แต่ว่าการที่จะยินยอมหรือไม่ มันก็อาจจะมีปัญหาประเด็นเหมือนกันว่า
ครับ
เขายินยอมเนี่ยกับไม่ยินยอมเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเราต้องดูเรื่องของ
ครับ ครับอาจารย์
patient risk ด้วย
ครับอาจารย์ครับ
นะครับนอกจากสิทธิของผู้ป่วยแล้วยังต้องดูความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับผู้ป่วย
ครับ
ถ้าหากว่าความเสี่ยงนั้นมันเยอะมันต้องมีการอธิบายจนเข้าใจว่าคุณ take risk นะ
ครับ
นะ เพราะการเลือกมันจึงมีความสำคัญมากว่าผู้ป่วยเนี่ย เข้าใจได้ดีไหมในสิ่งที่ให้เลือกเนี่ย
ครับ ครับผมครับ
นะ เข้าใจแล้วเนี่ยอะไรเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาเข้าใจได้ดี
ครับอาจารย์
เราต้อง test
ครับผมครับ
ต้อง test กลับไปว่าไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเข้าใจไหมแล้วเลือกแบบนี้เลือกด้วยด้วยความจำยอมหรือว่าเลือกด้วยเอ่อด้วยด้วยการทางเลือกที่มีอิสระจริงๆ
ครับผม
นะเช่นเราไปบอกโอ้ถ้าไม่ถ้าไม่ตัดสินใจอย่างนี้นะมีโอกาสเสียชีวิตสูงนะ
ใช่ไหมครับมีการชักจูง
ในการชักจูง
เกิดขึ้น หลายๆครั้งนะครับอาจารย์อันนี้หลังไมค์เพื่อนๆที่โทรมาปรึกษาเขาบอกว่าบางครั้งบางคราวแพทย์มีการพูดในเชิงชักจูงมากเกินไป
ครับ ครับ
และบางทีถ้าสุดท้ายแล้วเกิดความตายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับอาจารย์ว่ามีส่วนผิดหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
ตรงนี้คิดว่าคุณหมอก็ต้องควรระวังในการพูด
ต้องควรระวังใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ให้ข้อเท็จจริงตามที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าแล้วเราจะเอ่อบอกว่าถ้างั้นก็กลายเป็นว่าการตัดสินใจก็เป็นของผู้ป่วยละสิทั้งหมดเลยใช่หรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่
อ่า ครับ อืม
เพราะว่าเราก็กลัวว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะตัดสินใจในทางตรงกันข้ามกับ
ครับ
กับวิชาการ
ครับ
นะครับหรือตรงกันข้ามกับประโยชน์ที่เขาจะได้รับ
อ่าครับ
นั่นหมายความว่าจริยธรรมด้านของ patient autonomy หมายถึงอำนาจอิสระของผู้ป่วยขัดแย้งกับผลประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้รับ
ครับ
นะคือผลประโยชน์ของผู้ป่วยจะได้รับเนี่ยเขาเรียกว่า beneficent
ครับ
นะแต่ว่าอำนาจอิสระของผู้ป่วย ก็เป็นจริยธรรมอีกอันหนึ่งคือ คือเอ่อความต้องการ
เพเช่นตัวนั้น
ความยินยอมนะครับของผู้ป่วยซึ่งถ้าหากว่าความยินยอมนั้นมันขัดกับประโยชน์เนี่ยต้องใช้ดุลพินิจของแพทย์ในการตัดสินใจเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าเราจะเลือกอย่างไร
ครับ
นะเช่น
ซึ่งเราเรียกตรงนั้นว่าเอกสิทธิ์ทางการแพทย์
เอกสิทธิ์ทางการแพทย์แต่ว่าต้องมาดีเบตกันกับอำนาจอิสระของ
ใช่ไหมครับอาจารย์ Patient Autonomy
ใช่ครับของของผู้ป่วย
ครับ ครับผมครับ
นะครับบางยิ่งโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องอาจจะก่ออันตรายมีความเสี่ยงสูงนะเช่นผ่าตัดหัวใจอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ระหว่างผ่าตัดด้วยซ้ำนะ
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าไม่ผ่าจะมีผลกระทบขนาดไหน
ครับผม
นะครับซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องต้องมาประกอบกัน
ครับผมครับ
นะอันนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนดีไหม
ได้เลยครับอาจารย์ครับ <laughs> ขอบคุณครับก็เดี๋ยวโออาจารย์พูดแทนผมได้เยอะเลยครับแล้วก็ไปว่าดีมากเลยครับที่บรรยายแทนว่าอาจารย์บรรยายได้ดีมากครับก็สรุปว่าที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้นะครับก็มีหลายประเด็นนะครับแล้วก็ผมขอสรุปนิดนึงนะก็จะมีหลักเอ่อ
นะ เดี๋ยว เอาเหรอ โอเค
patient autonomy ก็คืออำนาจอิสระในการตัดสินใจเป็นของผู้ป่วยใช่ไหมครับแล้วก็หลักเอ่อเอ่อ do no harm คือไม่ก่ออันตรายใช่ไหมครับแล้วก็ beneficence คือคำนึงประโยชน์ผู้ป่วยสูงสุดแล้วก็จะมีอีกหลักหนึ่งก็คือหลัก justice คือดูแลผู้ป่วยเสมอภาคโดยไม่เลือกปฏิบัตินะครับ